สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ตอมอเข้าเมืองนะครับเย้กรุกรุกรุวันนี้นะครับผมเราก็กลับมาทำการ react อีกแล้วนะจ๊ะแต่มีการโยกย้ายใส่สะโพกโยกย้ายมันใช้โยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายอีกแล้วนะจ๊ะสำหรับ background นะจ๊ะอะไรก็ยังไม่พร้อมก็หากมันไม่มีแสงหรือแสงไม่พอหรือแสงจ้าเกินไปก็กราบขออภัยด้วยนะจ๊ะแต่วันนี้ที่เราจะมาดูเราจะมาดูเจอดี อี พี ที่สองอ้าวแล้ว อี พี ที่หนึ่งเราไม่ดูเหรอ กับ One Date with Gulf เป็นแฟนกลัฟไหมครับนะจ๊ะนะเราจะไม่พูดชื่อช่องเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะจ๊ะแต่ก็เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสมัครเป็นแฟนคอมอะไรเงี้ยต้องทำยังไงบ้างเออไปไปดูกันอะไรเนี่ยโอ้ยน่ารัก
เอานะหนึ่งสองสามตาเอแฟนรอกับนานไหมครับอืมอย่างอนนะก็เดี๋ยววันนี้กัฟจะพาตัวเองนะไปทำภารกิจจาก
อ้าย อ้าว
ดี แท็ก Platinum Blue
แช่นี้ได้ไหม
โดยในหนึ่งวันเนี่ยเขาถามมาว่าถ้าเกิดได้ไปเดทกับกัฟเนี่ยกัฟจะพาไปทำอะไรบ้างตอนนี้กัฟก็วางแผนให้ตัวเองหมดแล้วนะครับถ้าที่รักพร้อมตามก็มาเลยครับ
เอาไม่ใช่เหรออ๋อพูดดูดู
เอามาดิครับ
อ๋อน่ารักแต่เฮเตอร์อีกเหรอ
วันนี้ตัวเองเป็นไรอ่ะทำไมหน้าตัวเองดูง่วงๆอ่ะงั้นเดี๋ยวก็พาตัวเองไปกินกาแฟก่อนโอเคไหมมา
อ๋อใช้ไม่ดีเราเนี่ยมาตัวองค์ตัวเองกาแฟร้านอะไรอ่ะ
มาทางนี้นี่นี่นี่จะถึงแล้ว
ดังคินจอน
เขาจำได้นะ
อ๋อไม่ใช่คิดพี่คิม
ว่าตัวเองอ่ะชอบกินลาเต้กับโดนัทรส original ใช่ไหม
เอา
พี่ครับผมเอาลาเต้กับโดนัทหนึ่งชิ้นครับ
เออใช่แพลตินัมได้สิทธิ์กาแฟลาเต้หนึ่งแก้วเป็นกาแฟก็ได้เป็นชาไทยก็ได้เป็นเหมือนจะเป็นอะกาแฟกับชาไทยมั้งแล้วก็เป็นคริสปี้ครีมหนึ่งชิ้นเฮ้ยรู้ได้ไงอ๋อเคยทำ
พี่ครับผมเป็น Platinum Blue นี่ผมได้สิทธิ์อะไรบ้างครับอ๋อ
<laughs> นี่ไง
งั้นผมขอใช้สิทธิ์เลยได้ไหมครับ
ปัวไหม
ขอบคุณมากครับ
ขอใช้สิทธิ์แล้วมือถือไม่กดอะครับ
โอเคไป นี่ได้มาแล้วเดี๋ยวเขาป้อนนะอ้าปากเร็วอ้ามไม่ให้อ้าม <laughs> โอ เขาไม่แกล้งตัวเองแล้ว
เออ
อาปากเร็วอืมอ้าม
I'm a star
เป็นไง อร่อยไหมตัวเอง ตัวเองรู้ไหมว่าคนอื่นอะเวลาเกิดมาเขาร้องว่าแวะแวะใช่ไหมแต่ว่าเขาอะตอนเกิดมาร้องว่าดีแท็กดีแท็ก
อ๋อ ขายตรง ตรงแบบสื่อเกิกเดิกเลยอะ
<laughs> แฟนตัวเองอ่ะเป็นถึงระดับแพลตินัมบูเชียวนะ
โอ้
เป็นไงครับ
ขิงหนึ่ง
เติมพลังแล้วตอนนี้ก็พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อม
ไปดูหนังกันครับ
ไอ้
เชิญครับ
ไปดูหนังสับมือในโรงหนังแน่เลยอ่ะ ทุกคน
ตัวเองเหนื่อยไหมเนี่ย
ถ้าได้สับมือกับคำในโรงหนังมันต้องเป็นอะไรที่ฟินมากแล้วเป็นลมตายแน่เลยกู คือ คือที่คือถ้าได้นั่งจับมือกับในโรงหนังคือแบบแฉะหมดเลยนะโอ๊ย หลังแฉะเหงื่อออกตื่นเต้นหนังมันมันเกินอย่างเงี้ย ให้คิดว่าเขินแล้ว
นี่ตัวเองตัวเองเห็นอะไรไหมฝั่งนู้นไม่ใช่อนาคตของเราหรอกที่นี่เนี่ยคือโรง
อ้าวกราฟจะเล่นมุกทุกๆห้าวินาทีไม่ได้นะ ปรับตัวไม่ทัน
นั่นเองมาตัวเองมาทางนี้ของเราหรอกที่นี่เนี่ยคือโรง
แอมพรีเวเหรออะไรนะ
เอ็ม พี วี นั่นเอง
อ๋อ อ่านว่าพรีเวเหรอนึกว่าอ่านว่าเอ็นพรส
มาตัวเองมาทางนี้ เดี๋ยวเขาจะพาตัวเองไปซื้อตั๋วนะ ว่าแต่เราจะดูเรื่องอะไรกันดีอะแต่เขาว่านะ ต่อให้เราดูเรื่องอะไรเนี่ยทุกเรื่องก็เป็นสีชมพูหมดแหละทุกเรื่องก็เป็นสีทุกเรื่องก็เป็นสีชมพูหมดแหละตอนเนี้ยเนี่ย
โอ้
ตัวเองรอเขาแป๊บนึงนะเดี๋ยวเขาซื้อตั๋วให้ เอาเป็นเรื่องโซสองที่ก็ได้ครับ
คือเป็นการเล่นมุกแบบหน้าตายมากเลย
ลูกค้าสนใจใช้โปรโมชั่นตัวไหนไหมครับ
อ๋อตอนนี้ผมเป็นแพลตินัมบูอยู่ครับ
อ๋อ ถ้าเป็น Platinum Blue สามารถลดอ่าที่นั่ง First Class ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
นี่ครับ
ปัวห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือยังแพงกว่า
โอเคครับนี่เป็นตั๋วชมภาพยนตร์เรื่องโซสองที่นั่งนะ
ครับผม
สอง
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
อ่าที่นั่ง
ครับ
ครับ
ปกติอีกอะ
นี่ตัวเองเห็นไหมว่าเราเนี่ยได้ดูหนังลง First Class เลยนะเพราะการที่เราเป็น Platinum Blue เนี่ยเราสามารถลดตั๋วหนังได้ถึง
แต่อยากดูเนาะฟุตคาร์ดอะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย มาตัวเองมานี่
ปัวนะ
เขามีอะไรจะให้ตัวเองกินด้วย
ปัว ถ้ารู้ว่ามีแล้ว รู้งี้ไปดูบ้างเนาะ โอ้ my god เสียดายจังเลย ยังไม่ได้เป็นแล้วแพลตินัมอะ
น่ากินไหมตัวเองเอาเป็นกุ้งเลยนี่ส่วนของ
หากลูกค้า ดี แท็ก ดูอยู่นะครับ ผมสามารถเข้าได้ แต่มันจะทำ one day with ดี แท็ก Platinum ด้วยเช่นกันนะจ๊ะ คิดไม่แพงด้วย <laughs> ไม่มีคนดูด้วยจ้ะ
กินคุกกี้พอ อืมโหหนังสนุกมากเลยตัวเองตัวเองสนุกไหม อืมทำหน้าอย่างเงี้ยงั้นเดี๋ยวเขาพาตัวเองไปกินโกโก้ร้านโปรดของตัวเองโอิเคไหม
เข น โกโก้ร้านโปรดเดานะเดาก่อนโกโก้ร้านโปรด
เขาพาไป
ดิวาน่า เออมันอ่านว่าอะไรวะ ชื่อร้านนั่นอะ
เดี๋ยวตัวเองรอเขาแป๊บนึง
อ้าวคุยเตะดอก <laughs> พีกลาง
นะ เดี๋ยวเขาไปสั่งให้ สวัสดีครับเอาโกโก้ไซส์
สวมบทบาทด้วยสิ
S หวานน้อยครับ
เอาเรื่องส่งบทบาทด้วยใช่ไหมโอเคเดี๋ยวส่งบทบาทลูกอ่ะ
เออสวมบทบาทด้วย
ปิ้งแฟนกราฟมาแล้ว
นี่ครับ อืม
หุยมันใช้สิทธิ์ได้ด้วยเหรอ
ขอบคุณครับ
แต่แก้วเล็กไปหน่อยนะ
นี่ ได้มาแล้ว ของโปรดของตัวเองไง
จริงเหรอ
ทำไมเขาถึงสั่งไซส์ S หวานน้อยเหรอ เพราะเขารู้ไงว่าตัวเองกลัวอ้วนใช่ไหมล่ะ
อ้าวว่าไปว่าไป ด่ากูตุยนี่ อ้าวไม่เป็นไรเรากลัวอ้วนพอดีเลย น้ำหนักขึ้นนิดเดียวเองเอาเอาอยากกินแล้วอ่ะ
ไงอ่ะเขาก็รักตัวเองนะ
จ้า
แนะ เขินนะดิ อืม โห ดูดิ กินเลอะเทอะหมดเลยเนี่ย
ถ้าแบบว่าเราก็ดูดหลอดดีๆนะเราก็ไม่ได้มาแปดปากนะ
และแก้วนี้นะใช้แพลตินัมบูเนี่ยก็ได้ส่วนลดตั้ง
น่ารักเกินไปแล้ว
สิบห้า บาท หรือถ้าวันหลังอ่ะที่รักอยากจะมาดื่มเครื่องดื่มอื่นเนี่ย
โอ้ จริงเหรอ
ก็มาแลกฟรีได้เลยนะเป็นไง
จริงงี้
เจ๋งใช่ไหมล่ะ
เจ๋งมากๆเลยเจ๋งมากๆเลย
ดูงี้เป็นตั้งนานแล้วใช่ปะ หมายถึงแพลตินัมบูอ่ะ
เอา หล่อจังเลยเนาะกล้องนี่คือทำให้กับดูหล่อยิ่งไปอีก
แล้ววันนี้ตัวเองเป็นไงบ้างอ่ะ ตัวเองเหนื่อยไหม
สนุกดีจังเลย
เขาดีใจนะที่วันนี้เขาทำให้ตัวเองยิ้มได้เยอะขนาดเนี้ย
จริงเหรอ
งั้นเดี๋ยวเขาขอไปส่งตัวเองที่บ้านนะ
ได้สิ
เดี๋ยวเขาจะมีอะไรให้ตัวเองดูด้วยแหละ
มีอะไรเหรอ
แต่ว่าเขายังไม่บอกตัวเองนะ เพราะว่าถ้าเกิดบอกเนี่ยมันก็จะไม่เซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ล้างรถหรือเปล่าล้างรถฟรีนี่
ไงตัวดี
อ๋อมีที่จอด
ขอบคุณนะที่ช่วยดูแลรถให้อ่ะ แถมยังช่วยจองที่จอดรถให้อีก
ทำไม
แล้วไอ้เรื่องที่คุยไว้อ่ะ ได้ปะ
ข้อ
อ้าว
ข้อตัวดีคือพวกลูกเวอร์
เร็วนี้เร็ว
ตัวดีคือแบบหน้าตบตูดมากเลยอ่ะดูดิดูตูดตัวดี ปั๊บนะ
เอา มานี่สิครับ นี่ยืนตรงนี้ รอดูนะ ตัวเองพร้อมนะ ตัวดีพร้อมไหม เอานะหนึ่ง
ตัวดีน่ารัก
สอง สาม
อ๋อยขอบคุณที่เป็นแฟนกลับนะ คือเขินตั้งแต่เอามินีมารับแล้วไม่ต้องมีอะไรอย่างนี้ก็ได้อะเขิน
ขอบคุณนะตัวดี ขอบคุณที่เป็นแฟนกับกัฟนะครับ
เหมือนด่าเลยดูดิ
เอ๊ะ <laughs> ยังไม่ไป
อ้าว
เอ๊ะ ยังไม่ไป <laughs> ไปแล้วนะครับ
น่ารัก
เป็นไงบ้างตัวเองวันนี้ กับการมาเป็นแฟนเขาหนึ่งวัน
สนุก สนุกมากเลยครับ
วันนี้เราไม่ใช่แฟนธรรมดากันด้วยนะเราเป็นแฟนที่เป็น
ทำไมอ่ะ
ดี แท็ก Platinum Blue Member ด้วย นอกจากจะแลกขนมได้ ยังเป็นส่วนลดตั๋วหนัง First Class ก็ได้แล้วก็ยังมีที่จอดกับที่ล้างรถฟรีแบบนี้อีก
จริงด้วย
ด้วย
Oh my god
วันนี้ตัวเองประทับใจไหมอะ
ประทับใจ
ถ้าตัวเองประทับใจอะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะนะ
ได้จ้ะ
วันนี้เรากลับบ้านกันดีกว่า ไป
ได้จ้ะ กดไลค์กดแชร์
อ้าวตัวดี วันนี้ขอบคุณมากนะเจอกัน
อ่ะตัวนี้รถชนแล้วหรือเปล่านะ <laughs> ตัวนี้แบบ ตัวนี้แบบตัวนูดมากเลยอะ ตัวนุ้ยมาก
ตัวเองพร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม เปิดไม่ออกครับ
<laughs>
อืม ตัวเองเหนื่อยไหมเนี่ย สู้ๆนะ ไหนไหนตัวเองอยากได้อะไร ตัวเองจิ้มเลยดีกว่า เขาให้เธอได้หมดทุกอย่างเลยนะ เอา เอากี่เส้นดี ก๋วยเตี๋ยว เส้นสร้อยก็ได้ครับ กินไม่ทัน อะไรนะครับ
อะไร
ถ้าอยากได้สร้อยมาเอากับพี่ อยากได้บ้านก็มาเอากับพี่ อยากได้รถก็มาเอากับพี่ ถ้าอยากได้ลูกอ่ะ
คาดหวัง <laughs> เกือบตอบไปครับแล้วนะ <laughs> เป็นแฟนกันแล้วทิ้งกันนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ดี แท็ก YouTube Channel ติดตามตอนต่อไปเร็วๆนี้ เป็นแปดนาทีที่แบบ เป็นแปดนาทีที่คุ้มค่ามากเลย รู้สึกเป็นแปดนาทีที่ผ่านไปเร็วมากเลยนะทุกคน รู้สึกแบบ เฮ้ยกับน่ารักอ่ะ น่ารักแบบ เฮ้ยน่ารักสาน่ารัก น่ารักจังเลย อย่างเงี้ย อืม คิดถึงกับเนาะ โอเคครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมที่ต้องมีมาทำการ react คลิปกับ ดี แท็ก ให้ทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ตังเมย์ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคราวหน้านะจ๊ะ แล้วก็ฝากอะไรใหม่ในเซเว่นชื่อช่วงช่องใหม่ของช่วงใหม่ของตังเมย์ด้วยนะครับผม หากใครสนใจติดต่องาน คอมเมนต์ อ่า ใต้ description นะครับผม วันนี้ตังเมย์ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย